เราเป็นอะไรนะ ทำไมอาการแปลกๆจัง ลองค้นหาดูดีกว่าว่าเป็นโรคอะไร เฮ้ย เราเป็นโรคฮันนีมูนจริงเหรอเนี่ย ต้องไปหาหมอดูแล้ว
วันนี้คนไข้เป็นอะไรมาเหรอครับ
มีอาการแสบบริเวณปากช่องคลอด และมีปัสสาวะปนเลือดค่ะ
โดยปกติแล้วสีของปัสสาวะคนเราจะเป็นสีเหลือง ซึ่งความเข้มหรือความจางของสีนั้นจะขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำที่เราดื่มในแต่ละวัน สีแดงอาจจะบ่งบอกถึงการเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ หรือโรคอื่นๆ
แล้วก่อนหน้านี้คนไข้ได้มีเพศสัมพันธ์มาไหมครับ
มีค่ะ
จากที่ได้ฟังคนไข้พูดมาแล้วเนี่ย หมอสันนิษฐานว่าคนไข้น่าจะเป็นโรคฮันนีมูนนะครับ
แล้วโรคฮันนีมูนคืออะไรเหรอคะ
โรคฮันนีมูนเป็นโรคที่เกิดขึ้นเฉพาะผู้หญิง มันคือ การอักเสบบริเวณท่อปัสสาวะ หรือช่องคลอดและกระเพาะปัสสาวะ ซึ่งจะเกิดจากหลังการมีเพศสัมพันธ์ สาเหตุเกิดจาก 1. มีเพศสัมพันธ์หลายครั้งในช่วงเวลาสั้นๆ 2. ดื่มน้ำน้อย 3. กลั้นปัสสาวะ วิธีการป้องกันของโรคฮันนีมูนคือ 1. หลีกเลี่ยงพฤติกรรมกลั้นปัสสาวะ 2. หลังจากมันปัสสาวะทันที 3. ดื่มน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย
หลังจากที่รู้ว่า โรคฮันนีมูนคืออะไร และได้รู้ถึงวิธีป้องกัน โซก็ได้กลับบ้านไป และทำตามที่หมอบอก